ยุ้ยรจนาเปิดใจช็อก โดนคุณไสยมา 20 ปี เผยนาทีพระอาจารย์ไล่ของ กลิ่นเหม็นคลุ้งศาลา เมื่อวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ที่สตูดิโออมรินทร์ทีวี ได้มีการบันทึกเทปรายการเอป๊อปบันเทิง ซึ่งมีอดีตนางแบบชื่อดัง ยุ้ยรจนาเพชรกันหา มาเป็นแขกรับเชิญหลังจบรายการ อดีตนางแบบชื่อดัง ถึงเรื่องราวชีวิตของตนที่ผกผัน กลายเป็นคนเร่ร่อน น่าจะมาจากการโดนทำคุณไสยใส่ เป็นเวลาเกือบ 20 ปี ตั้งแต่อยู่ต่างประเทศ ยุ้ยรจนาเล่าว่า ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ ยุ้ยเชื่อว่าโดนของจริง เพราะว่ามันเกิดอาการกับเรา ไปหาหมอที่โรงพยาบาล กินยามาเกือบ 20 ปีก็ไม่หาย มันไม่ปกติ ต้องกินยาตลอดเวลา รู้สึกว่าไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองเท่าไหร่ บางครั้งเบลอๆอาการเหมือนมีคนสั่งตลอดเวลา พอได้ไปปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ที่วัดป่า พระอาจารย์ไล่ของออก ยืนยันคนเดียว หลายคนอาจจะไม่เชื่อ ต้องคนอยู่ที่วัดวันนั้นค่ะ ตอนที่ของออกที่ศาลากลิ่นเหม็นคลุ้งมาก ทุกคนได้กลิ่นหมด แต่มียุ้ยคนเดียวที่ไม่ได้กลิ่น และนั่นก็ไปถึงกุฏิที่ยุ้ยอยู่กับแม่ชีท่านหนึ่ง พระอาจารย์เก่งมาก ท่านเป็นพระปฏิบัติเคร่งมาก ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หลังจากที่ท่านเอาของออกให้ และของอันนี้ที่พระอาจารย์เอาออกให้ จะตามคนที่พระอาจารย์รู้จักไป แต่พระอาจารย์บอกทางจิตว่า อย่าตามไปเลย ให้อยู่กับอาตมาไปก่อน ทำให้กุฏิพระอาจารย์เหม็นอยู่3 วันถึงหายไป อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง เพราะว่ายุ้ยได้ไปปฏิบัติธรรม3 เดือน ก่อนที่ของจะออกรู้สึกอย่างไร รู้สึกเหมือนคนดวงตก หน้าไม่มีราศี แล้วก็โสมมาก เหมือนไม่สบาย เหมือนไม่มีสติ ไม่มีความรู้สึกในร่างกาย คนรอบข้างก็ทักว่าทำไมหน้าดำ ทำไมเครียด ทำอะไรไม่ได้ เหมือนคนป่วยจริงๆ ป่วยปกติมันยังทำงานได้ แต่ป่วยแบบนี้มันทำอะไรไม่ได้ มรสุมชีวิตเข้ามาเยอะ ชีวิตยุ้ยสะบักสะบอมมาก ชีวิตเราแย่มาก รู้สึกว่าตัวเองโดนของ ตอนที่ชีวิตเราผกผันตลอดเวลาหรือเปล่า การโดนของมันสาหัส ก่อนที่มีปัญหาไปเดินเร่ร่อน ตอนนั้นยุ้ยอาจจะโดนมาแล้ว หรือว่าจะโดนตั้งแต่ยุ้ยอยู่เมืองนอก เพราะในเมืองนอก เขามีการแข่งขันกัน ในเมืองนอกมันไม่ต่างอะไรจากไทยเลย เขาเรียกว่าแบล็กเมจิก ที่เขาเล่นกัน แขกไทย พุทธ อิสลาม แล้วยุ้ยไปเซาท์ฮิตแอฟริกา ซึ่งที่โน่นเป็นแหล่ง ยุ้ยไม่ได้บอกว่าเมืองเขาเล่นของ แต่พระอาจารย์บอกว่า ของนี้เป็นอะไรที่เหม็นเน่ามาก เราเชื่อว่าโดนจากต่างประเทศ ใช่ค่ะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เพราะทำให้ยุ้ยสตรองมาก และตั้งแต่กลับจากเมืองนอกมา ชีวิตมีแต่ลงมีแต่ลง แต่ก็ไม่ถึงกับตาย ก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องยาเสพติดด้วย จริงหรือไม่จริง สมัยอยู่เมืองนอกเคยเทค เราเป็นวัยรุ่นไปเที่ยว ยอมรับเมื่อก่อนเคยเทคโคเคน แต่นานมาแล้ว หลังจากชีวิตมีปัญหา ตอนที่ยุ้ยไปนอนที่ปั๊ม ไปเดินที่ข้างถนน ไปเดินเร่ร่อน ก็อาจมีดื่มเบียร์ สูบบุหรี่ มันเครียด มันหาทางระบายไม่ได้ ไม่มีที่ปรึกษาเลย แม่เป็นแม่ชีบวชอยู่วัด พี่ชายมีครอบครัวกันหมด มีแต่เราคนเดียวไม่มีใคร ก็เลยประชดชีวิต โดนของมานานขนาดไหน โดนมาจากเมืองนอก แต่ทำไมเพิ่งแสดงอาการ โดนเมืองนอกนานแล้ว คิดว่าจะเกือบจะ20 ปี มารู้ตัวตอนอยู่ที่วัดค่ะ พระอาจารย์ท่านสัมผัสได้ ของอย่างนี้เรามองไม่เห็น คือมีอาการมานานแล้ว ไปหาหมอกินยา แต่พอกินยามากๆ เกือบ20 ปีก็ไม่หาย มันทำให้ยุ้ยกลายเป็นคนไม่ปกติ จะวีนเหวี่ยงหงุดหงิด พอได้ไปปฏิบัติธรรม จนพระอาจารย์เอาของออกให้ จนทำให้เรารู้สึกว่าโล่ง เราหลุด มันซอฟต์มากขึ้น ชีวิตมีโฟกัสมากขึ้น มันรู้สึกว่าทำไมเราไม่กินยาแต่เราทำงานได้ ทำไมคุยกับคนอื่นรู้เรื่อง ก็ดูอาการ ถ้ามีหูแว่วประสาทหลอนก็จะไปหาหมอ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นเยอะเลย เรียกว่าตั้งแต่มีข่าวออกมา ตอนนี้พี่ยุ้ยมีอาการปกติดีที่สุด ใช่ค่ะ ดีขึ้น มีน้องคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ดูแลยุ้ยดีมาก ส่งวิตามินมาให้ พอเอาของออกแล้วก็จะบำรุงตัวเอง ปกติคนโดนของหากโดนนานๆ จะไม่กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม แต่ยุ้ยโชคดีเพราะได้ธรรมะค่ะ ปฏิบัติธรรม3 เดือน ไม่ยุ่งกับใคร ตอนที่โดนทักว่าโดนของ ไม่เชื่อ แต่ว่าทุกคนที่วัดได้กลิ่นกันหมด แต่ยุ้ยไม่ได้กลิ่น และรู้สึกว่าเหมือนกำลังจะตาย ปฏิบัติธรรมมานาน ทำไมเพิ่งรู้ว่าโดนของ โชคดีที่ไปเจอพระอาจารย์ที่วัดป่าค่ะ ที่ได้ไป เพราะว่าคุณแม่เป็นเพื่อนกับแม่ชีที่นั่น ตอนนี้ชีวิตไม่เป็นโรคเป็นภัย ก็เลยไป และตอนนั้นมีคนแกล้งเอายุ้ยเข้าโรงพยาบาลบ้า ไม่ให้เจอใครเลย ซึ่งยุ้ยตั้งใจว่า จะไปวัดก็ไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้ว่ายุ้ยอยู่ที่ไหน พอมีคนรู้ว่ายุ้ยอยู่ที่นี่ ก็เลยให้เอาตัวของยุ้ยออกไป พอออกจากโรงพยาบาลได้ ไม่รู้จะไปไหน ก็เลยตามแม่ชีไปที่วัดป่าค่ะ ขอฝากเรื่องราวการใช้ชีวิตกับธรรมะ ชีวิตดีขึ้นได้เพราะธรรมะ อยากให้น้องๆตักบาตร ไปวัด สวดมนต์ ปฏิบัติ อ่านหนังสือธรรมะ เลือกคบคนดี เพื่อนเยอะๆ อาจจะไม่ดี มีเพื่อนน้อยแต่มีคนดีๆ คนที่เป็นกัลยาณมิตรให้เรา